สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
กลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดชลบุรีเข้าพบนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อยื่นข้อปัญหายาเสพติดที่ได้เสนอให้กระทรวงกลาโหมเข้ามามีส่วนร่วมใช้ค่ายทหารเป็นพื้นที่ในการฝึกบำบัดผู้เสพรวมถึงการปราบปรามผู้มีอิทธิพลหนี้นอกระบบและการรุกล้ำที่ดินสาธารณะนายชาดารับฟังปัญหาพร้อมระบุว่าที่ผ่านมากระทรวงมหาดไทยได้ให้ความสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปราบปรามยาเสพติดจากการนำร่องและผลักดันโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดโดยผลสำเร็จเกิดขึ้นจากวิธีการเอ็กซเรย์ลงไปในระดับพื้นที่พบผู้ติดยาเสพติดเกือบ100 คนและสามารถเลิกขาดได้ 100% ทุกคนทั้งนี้นายชาดายังได้กล่าวขอบคุณประชาชนทุกคนที่เข้ามามีส่วนร่วมกับกระทรวงมหาดไทยในการออกมาเล่าถึงปัญหาซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อเจ้าหน้าที่ในการทำงานโดยเฉพาะเรื่องปัญหายาเสพติดซึ่งกระทรวงมหาดไทยพร้อมที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาดูแลพี่น้องประชาชนเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขอีกด้วย